เช้านี้แดดร้อนมาก แม่ให้เจียวเข้ามาเดินเล่นในบ้าน เพราะแม่กำลังแช่อาหารให้เจียวอยู่ฮะ พ่อปล่อยให้หนูแช่น้ำจนน้ำอุ่นเลยเหรอลูก โอ้ย เจียวเท้าใหญ่เหมือนเท้าพ่อเลย แดดร้อนค่ะเพื่อนๆ แม่ให้เข้ามาเดินเล่นในบ้านเช้านี้แม่ใจดี โอ้ยถอยถอยไม่อยากออกไปร้อนร้อน <laughs> จริงๆแล้วเขาชอบนะคะ ชอบแสงแดด คือเขาเป็นเต่าทะเลทราย แต่ด้วยความที่เขายัง ก็ได้เดือนกว่าๆเองแม่ก็ คิดว่าเขาน่าจะบอบบางนะ ไม่อยากให้ร้อนมาก นะลูกเนาะ ทั้งที่ก็จะทำให้เขาแข็งแรงแล้วก็โตไวด้วยแสงแดดนั่นแหละค่ะ วันนี้อาหารแม่ก็จัดเต็มนะวันนี้15 เม็ดนะวันนี้นะ กินเยอะกว่าคนอื่นเขาเยอะเลยนะเราเนี่ย พอแล้วมั้งลูกไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นแม่เดินตอนเช้าก็อยากเดินด้วยมามามา แม่ก็จะปล่อยให้เดินอย่างเงี้ยแหละ อุ๊ยนั่ง